สวัสดีค่ะ เจอกับไอรีช่องไอรีคนภูพานคือเก่าเนาะค่ะเนาะพี่น้อง วันนี้พามาอัปเดตฟักทองเนาะค่ะเนาะ สามต้นต้นใหญ่ค่ะกำลังสิออกยอดค่ะ ยอดกำลังสิโผล่ออกมาเนาะค่ะสีลามละ ปลูก อยู่ทาง นี่ค่ะอยู่ทางหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ ทางตะเบียนออกเนาะค่ะเนาะ นะคะสามต้นเนาะค่ะเนาะสามพุ่มเนาะค่ะเนาะ พุ่มละสามต้นสองต้นเนาะค่ะเนาะ กำลังเป็นยอดนะคะ ยอดโผล่ออกมาแล้วค่ะพี่น้อง ฟักทองเนาะค่ะเนาะ ฟักทอง พันธุ์ใหญ่เนาะค่ะเนาะ ต้นขี้เหล็กอะไรก็นะคะ ปลูกไว้ค่ะพี่น้องปลูกไว้แบบว่า เวลาเราอยากกินแกงเนาะค่ะเนาะ อยากกินแกงขี้เหล็กใส่หนังควายหนังงัวซี่กะ เราบ่ต้องไปซื้อเพิ่นเนาะค่ะเนาะถ้าปลูกไว้ในเฮือนจั่งซี้ก็จะดีไปอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ต้นนี้ค่ะพา พี่น้องชมต้นไม้รอบๆเฮือนอาลีเพิ่งปลูกนะคะนี่ได้ประมาณ เกือบเกือบเดือนนั่นแหละค่ะนี่กำลังปงค่ะนี่ นะคะ กำลังปง นะคะ แตกเนาะค่ะเนาะ ใบเพิ่นแตกแล้วค่ะเนี่ย อันนี้เป็นทับทิมจันทร์นะคะเนาะ เป็นลูกยาว มันจะมีลูกใหญ่กับลูกยาวเนาะค่ะเนาะ ลูกปานกลาง ทับทิมจันทร์ลูกแดง ซื้อมาค่ะเนี่ย ออกแล้วค่ะ ออกดีโพดชมพู่นี่มักน้ำเลยค่ะมักอยู่มักน้ำอยู่ค่ะ ชมพู่นี่ มักอยู่แต่บ่มักหลาย3 วันอลีแบบอลีสิแบบว่า2 วันครั้งหนึ่ง3 วันครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีน้ำสำรองไว้ค่ะ แบบนี้แหละใส่ขวดไว้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ อาหารเพิ่นก็ขี้ไก่ละค่ะอลีใส่ขี้ไก่กับ ปุ๋ยสูตร15สูตร16นั่นแหละค่ะ พามาเบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะเนาะพี่น้อง อันนี้ผักขมสีแดงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ผักขมเขียว ค่ะ น้องมิวเพิ่นเพาะไว้ค่ะนี่อลีบอกน้องมิวเพาะ อันนี้ผักขมค่ะ นั่นกวางตุ้งเนาะค่ะเนาะอันนี้พริก พริกยังมันออกเนาะค่ะเนาะใช้เวลาในจังหน่อยพริกกะ เด้ค่ะอาลีปลูก สองนานค่ะ กวางตุ้งฮ่องเต้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง โก้อยู่ค่ะ กำลังใหญ่ค่ะข้างใน กำลังใหญ่ เดี๋ยวจะเอาขี้ไก่ค่ะ มาโรยอีกเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้บ่เน้นยาเนาะค่ะเนาะ บ่เน้นไอ้ฮอร์โมนเนาะค่ะเนาะ บ่เน้นสารเคมี แมลงกินก็ซ่างค่ะ ธรรมชาติดีเนาะค่ะเนาะ มีใส่แต่ขี้ไก่เนาะค่ะ ใส่ขี้ไก่แล้วก็ถ้ามันโดนกัดเนาะค่ะเนาะ ถ้ามันโดนกัดแบบนี้ เดี๋ยวอาลีสิ ของอาลีมีวิธีค่ะ ของอาลี ถ้ามันโดนกัดแมลงเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเป็นหนอนเนาะค่ะ มันจะอยู่ใต้นี่แหละค่ะ ใต้แบบว่าใต้พื้นเนาะค่ะ ใต้เนี่ย มันจะเป็นหนอน บางทีก็เป็นหนอน บางทีก็เป็นแมลงเนาะค่ะเนาะ เป็นแมงเนาะค่ะเนาะ แมลงแหละ มันสิกัดค่ะไง บางทีจะเป็นหนอน มันอยู่ใต้อยู่นี่แหละค่ะ มันอยู่ใต้นี่แหละค่ะ เป็นหนอนน่ะ สีตัวดำๆ ดอก แต่ก่อนอาลีเคยเห็น บางทีก็เป็นแมลงกัดเนาะค่ะเนาะ แมงกัดอะ อาลีสิใส่สะเดาค่ะ หมักสะเดา หมักน้ำสะเดาจนน้ำจนแดงๆ จนเป็นฟอง อาลีสิหมักสีดใส่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็แก้ได้ อันนี้อาลีพันมีเวลาว่างค่ะนี่ พันมีเวลาว่างมาสีดเนาะค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นอาลีสิมาสีดอยู่ค่ะ สิเอาน้ำสะเดาสีด จะบ่มาใกล้เลยค่ะ หนอนหรือว่าแมลงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ช่วยอีกทางหนึ่งโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เนาะค่ะเนาะ เรามียาพื้นบ้านเฮาเนาะค่ะ เป็นใบสะเดาหมักเนาะค่ะเนาะ มีสารเคมีเลย แต่อาลีก็ว่าโอเคอยู่เด้อค่ะ ถึงมันบ่งามเนาะค่ะเนาะ แต่ก็บ่มีสารเคมีเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้กินเนาะค่ะ ตามบ้าน มีประมาณสามหนานค่ะ อันนี้หนานแรกนะคะเนาะ จะใหญ่จักหน่อย หนานที่สองนี่กำลังค่ะ กำลังเป็นเบี้ยขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ น้องมิวเพิ่นเพาะเนาะค่ะเนาะ ผักขม คลิปสั้นๆ เนาะค่ะเนาะ พางมะอื้อกะ ที่อาลีให้เบิ่งแล้วค่ะ งามโพดพางมะอื้อเพิ่นค่ะ ปลูกไว้เยอะอยู่ค่ะ พางมะอื้อ หรือว่าฟักทอง ยอดฟักทองเนาะค่ะเนาะ กันเหยงไว้ค่ะ ไก่มันชอบมาเข้าเนาะค่ะเนาะ ไก่ชอบเข้า เอานี่ติงไว้ ไก่ชอบขกชอบเข้า ฟักทองค่ะพี่น้อง ยอดแล้วเมื่อเช้านี้ใส่ปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยขี้ไก่ใส่ไปแล้วค่ะ กำลังยอดออกมาแล้วค่ะพี่น้อง คลิปสั้นๆ เนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องเบิ่งผักเนาะค่ะเนาะ หลังบ้านเนาะค่ะเนาะ นี่ผักขี้เหล็กค่ะ อาลีปลูกไว้ เวลาแบบว่า แกงใส่หนังควายเนาะค่ะ หนังงัวเนาะค่ะเนาะ แกงผักขี้เหล็ก ปลูกไว้ในบ้านเนาะ แต่บ่ให้ต้นสูงหรอกค่ะ ต้นต่ำๆ นี่แหละ เด็ดตลอดนะคะเนาะ มะละกออาลีปิดสองลูกแล้วค่ะ สุกแล้ว นี่ก็ใกล้แล้วค่ะนี่ สีแปลกกว่าหมู่ละ ใกล้จะเหลืองละ ผักกาดอ้ายรีปลูกค่ะ นั่นก็มีอีกค่ะพุ้น เห็นแยงทางหลังบ้านบ่ค่ะพี่น้อง นั่นก็ปลูกอีก นี่หมากส้มค่ะ อ้ายรีปลูกหมากส้ม ส้มเขียวหวานเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ส้มโอค่ะ สองต้นนะคะ เนี่ย ส้มโอ ใกล้หมากหุ่ง คลิปสั้นๆ เนาะค่ะเนาะ อ้ายรีกะจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง พางหมากอือค่ะ โอ้ย งามเนาะค่ะเนาะ ต้มกินก็แซ่บดีมากๆ เลยค่ะ แกงใส่หมูก็แซ่บเนาะค่ะเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ รอบๆ บ้านเนาะค่ะเนาะ